สวัสดีครับผมสิงห์เท่า เดี๋ยวสิงห์เท่ามาแนะนำลูกโซโล่เพลงยุติธรรมของ TaitosmitH นะครับ เพลงนี้อยู่ใน key D minor อ่าเริ่มต้นด้วย สายห้าช่องที่ห้า นิ้วก้อยช่องที่แปด นิ้วนางลงมาสายสี่ช่องที่เจ็ด นิ้วกลางช่องที่หก สายสาม นิ้วนางช่องที่เจ็ด ลงมาสายสองช่องที่ห้าอีกสองครั้ง หก แปด เอาใหม่ เริ่มต้นที่สายห้า นี่มือขวาจะบล็อกสายไว้นะครับ สายไว้ มือขวาก็ดีดในทางลง อ่าแบบนี้ชุดที่สองต่อมานิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่เก้า สิบ นิ้วก้อยช่องที่สองแล้วก็ pull off สิบ เก้า นิ้วกลางขึ้นมาสายสองช่องที่สิบเอ็ด สิบ สายสาม สิบสอง สิบ เก้า สายสี่ สิบสองกับสิบเอ็ด สายห้า สิบสาม สิบสอง สิบ อ่าจากนั้นก็จะเป็นสายสองช่องที่สิบสามดันสองครั้ง แล้ว pull off คลายลงมาแล้ว pull off มาเป็นสิบ ดันครั้งหนึ่ง คลายลงมาแล้ว pull off แล้วมาดันสายสองที่สิบห้า ตรงนี้จะมีเลี้ยงคันโยก เอาใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ สิบห้าดัน จากนั้นเราก็เป็นรูดเป็นเสียงรูดแล้ว สายสามช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสี่ช่องสิบสอง จากนั้นก็เป็นลูกทิว hammer on สิบกับสิบสองของสายสาม นักมาดีดช่องที่สิบสอง ย้ำหนึ่งสองสี่ครั้ง จากนั้นก็จะสะบัด ปัก pull off สิบ ขึ้นมาสายสี่ สิบสอง สิบ สายห้าก็สิบสอง สิบ จากนั้นก็จะถอยมา เปลี่ยนฟอร์มนิ้ว นิ้วนางนิ้วชี้ pull off มาแปด แปด สิบกับแปด ลูกอย่างเงี้ย จากนั้นก็จะมีรูดสาย เป็นลูก จากนั้นก็จะเป็นลูกกึ่ง อ่า เป็นบล็อก sweep นะครับ เป็น เป็นเสียงบอร์ดอยู่ในบล็อก ของ D minor ตรงนี้จะเป็นเสียงกึ่งบอร์ด จะเน้นเฉพาะตรงนี้ สิบสอง กับ สิบสาม นี่จะเป็นกึ่งคล้ายๆสไลด์นิดนึงฮะ สไลด์สไลด์ไปก็สไลด์กลับ แล้วก็อุดบอร์ด แล้วขึ้นมาเป็น pull off สิบสอง สิบ ของสายสี่ แล้วก็ใส่ห้าก็สิบสอง สิบ จะเป็นลักษณะนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตรงนี้จะยากนิดนึงกวาดขึ้นมาคล้ายๆกึ่งกวาด แล้วก็จะมาดันใส่สองที่สิบสาม และคลายลงมานิ้วชี้มาสายสองช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสามช่องสิบ อ่า จากนั้นก็จะมาดันสายสองที่สิบห้า อ่า แล้วนิ้วชี้จะถอยมาช่องที่สิบของสายสาม อ่า แล้วมาดันสายสามช่องที่สิบสอง จากนั้นก็จะเป็นลูก tapping จิ้มไหมครับ จิ้ม pentatonic ของ D minor จะจิ้มเบิ้ลมือขวาก็จะ tapping เบิ้ล จิ้มประมาณสามครั้ง อ่าอย่างเงี้ย เนี่ย ประมาณนี้ จิ้มตรงที่สิบห้า จิ้มคล้ายๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจิ้มช่องที่สิบห้าแล้วสายหนึ่ง สิบห้านี้เป็นสิบสามกับสิบ สิบห้าเหมือนกันสายสองก็เหมือนกัน สามสิบพอเป็นสายสามก็จะเป็นสิบสี่ สิบสอง สิบ ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมขึ้นมาไล่เป็น pull off สิบ สิบสอง สิบ สิบสอง สิบเหมือนเดิม ถอยมาช่องที่แปดแล้วสไลด์ มาสไลด์จากสิบมาสิบสอง ตรงนี้ก็จะเป็น สายสามมันจะเป็นสิบ สิบสอง สิบสาม สไลด์ สิบก่อน สิบสอง สไลด์มาช่องสิบสามแล้วถอยกลับ ประมาณนี้ จากนั้นก็จะเป็นลูก ลูกทิว hammer on กับ pull off สายห้าช่องที่ เจ็ดกลับมาแปด เป็นอันนี้ hammer on กับ pull off นั้นก็จะมาเป็นสิบกับสิบสองยังเป็นสายห้าอยู่ ลงมาสายสี่ เจ็ดกับแปด จากนั้นก็มาสิบเอ็ดกับสิบสอง ลงมาสายสาม เก้ากับสิบ จากนั้นก็มาสิบกับสิบสอง จากนั้นสไลด์ สิบสองมาสิบสี่ จากนั้นก็ถึงสไลด์มาสิบห้ากับสิบสี่ เล่นคันโยกแล้วก็คลายลง ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเนี่ยเก้าเอ่อเจ็ดกับแปด สิบกับสิบสองใส่ห้าใส่สี่เจ็ดกับแปด สิบเอ็ดกับสิบสอง ใส่สามเก้ากับสิบ สิบกับสิบสอง สไลด์สิบสองมาสิบสี่ นั้นก็ ใส่สองมาสไลด์มาสิบห้ากับสี่ โอเคนะครับค่อยๆฝึกดูครับเป็นแนวทางดูง่ายๆครับถึงเข้ามาแนะนำให้ดูนะครับเป็นแนวทางโอเคนะครับ